Is it
Yeah.
is it right?
Ah, Ah, yeah.
Same, same, same. Tomorrow too.
Yeah. All, all here, all.
Yeah. Okay, okay, okay.
Ah, okay, yeah. So, very fast, ah. Ah, where, where, where the pass? Where commercial okay, ah. Where, where your pass, ah?
Yeah, yeah, yeah.
Okay, uh, twenty thousand. Twenty thousand dollars. Okay.
Huh? Yeah. Twenty thousand?
Yes. U S D. You pay cash. As long no label, it's okay.
Should be fine, should be fine.
Yeah. Just advise him not to bring up.
What if you score and your knee is gone?
Huh?
What if you score and your knee is gone?
You have your pass.
คุณผู้ชมครับมาเช็คความพร้อมของสโมสรเมืองทองครับ ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะลงสนามในโปรแกรมฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีก ทู รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดที่ สอง กับทีมเจ้าถิ่นครับ ไลออนซิตี้เซลเลอร์นะฮะ หลังจากที่ช่วงเช้ามีงานแถลงข่าวความพร้อมของทั้งสองสโมสรกันไปแล้วนะครับ ซึ่งทางฝั่งของทีมเมืองทองเอง โค้ชจิโน่ก็กำชับนักกำชับหนานักเตะกิเลนพยองนะครับว่าอย่าพลาดในช่วงต้นเกมนะฮะ อย่าเสียประตูเร็วหรืออย่าเสียประตูแบบง่ายๆนะครับ ไม่งั้นแท็กติกต่างๆที่เตรียมมามันจะพังหมดนะฮะ แล้วก็ต้องระมัดระวังในส่วนของความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะ ไลออนซิตี้นะครับ ที่สามารถพลิกเกมได้ก็ต้องระมัดระวังในส่วนนี้ให้ดีนะฮะ และในส่วนของทีมเมืองทองเองกำชับให้นักเตะเล่นให้รีแลกซ์ครับ เล่นให้เป็นตัวเอง อย่ากดดันมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเราต้องการเพียงแค่ประตูแรกเท่านั้นนะฮะ ในการกลับเข้าสู่เกมนะครับ และหลังจากนั้นก็ค่อยปล่อยไปในเรื่องของแท็กติกต่างๆ ที่อาจจะพาเมืองทองของเราคว้าชัยชนะในวันพรุ่งนี้ก็เป็นไปได้ล่ะครับ นี่คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนพยองหน้าสนามจรันเบซา เป็นการฝึกซ้อมสนามแข่งขันจริงๆ สอง วันติดต่อกันแล้วนะฮะ แต่วันนี้เป็น Official Training นะครับ แอดก็อาจจะเก็บภาพได้น้อยลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีกฎกติกาของ Official Training ก่อนการแข่งขัน หนึ่ง วันเนี่ยจะเรคคอร์ดภาพได้เพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองละครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอนะฮะ ในส่วนของอาการบาดเจ็บก็อย่างที่เห็นในภาพแล้วครับ ก็คงต้องมารอเช็คอาการบาดเจ็บของเอมิลโรบักนะฮะ ที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนตั้งแต่เกมที่เราเปิดบ้านเอาชนะเชียงราย สอง ประตูต่อหนึ่งนะฮะ ครึ่งแรกที่เราตามหลังเชียงราย ศูนย์หนึ่ง นะเอมิลเจ็บนะครับ ก็เลยเปลี่ยนตัวออกไป หลังจากนั้นก็ดูแลรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองมาประมาณ สอง สัปดาห์แล้วนะฮะ ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าวันพรุ่งนี้จะออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงได้หรือไม่ หรือว่าจะเป็นทอยเป็นตัวสำรองในการแก้เกมระหว่างเกมนะฮะ ก็รอลุ้นกันนะครับ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆน่าจะพร้อมสำหรับการลงสนามในวันพรุ่งนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสรวิทย์พานทอง กสิเดชเวทยาวงศ์ กัปตันเคนพิชาอุทรานะครับ น่าจะพร้อมสำหรับเกมหนักๆในวันพรุ่งนี้นะฮะ ในส่วนของพื้นสนามนะครับ นักเตะกิเลนผยองหลายต่อหลายคนบอกว่าพื้นสนามเนี่ยมีความนุ่มพอสมควรนะครับ ไม่ได้แข็งกระด้างเหมือนสนามหญ้าเทียมทั่วๆไป แต่อาจจะมีความหนืด แล้วก็อาจจะมีจังหวะตกกระเด้งกระดอนนี่ไม่เป็นธรรมชาติเหมือนหญ้าจริงนะฮะ แต่ว่าก็ได้ฝึกซ้อมเตรียมทีมกันมา สอง วันด้วยกันเต็มๆแล้วนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันแข่งขันจริงๆก็น่าจะปรับตัวไม่ยากกับสภาพสนามแบบนี้นะฮะ ตอนนี้แฟนคลับสโมสรเมืองทองหลายต่อหลายคนเห็นเดินทางนั่งเครื่องเนี่ยจากดอนเมืองนะครับ มาที่ประเทศสิงคโปร์นี่ก็หลายต่อหลายคนแล้วนะครับ คาดว่าวันพรุ่งนี้น่าจะมีกองเชียร์เมืองทองประมาณ หนึ่งร้อย กว่าคนได้แหละฮะ อันนี้แอบเข้าข้างตัวเองนะฮะ <laughs> ว่าจะมีกองเชียร์เมืองทองที่อยู่สิงคโปร์อยู่แล้ว หรือเดินทางมาจากประเทศไทยอีกสัก ห้าสิบ กว่าคนนะฮะ มาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราในวันพรุ่งนี้นะครับ ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมบางส่วนของขุนพลกิเลนผยองหน้าสนามจารันเบซาประเทศสิงคโปร์พรุ่งนี้ลงสนามช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันได้ทางช่อง บี จี Sport นะครับ